คลิปนี้นะคะพี่กี้จะพาทุกคนมาแนะนำร้านอาหารริมแม่น้ำนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นร้านโปรดของพี่กี้เลยนะคะ ทานมา หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ ซึ่งร้านนี้เก่าแก่มากๆ เปิดมา หกสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ชื่อภัตตาคารริมน้ำฮงเส็งค่ะ ซึ่งไปล่าสุดเนี่ยเขาได้มิชลินไกด์แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อร่อยจริงนะคะ อยู่ติดกับสะพานพระรามสี่ค่ะ ท่าน้ำปากเกร็ดนี่เอง อาหารของเขาก็มีเมนูเด็ดๆเยอะเลยนะคะ เอ่อ บรรยากาศสบายๆ ไม่มีห้องแอร์นะ เหมือนเป็นบ้านเก่าๆแบบนี้ค่ะ จะมีกุ้งแม่น้ำ ปูผัดผงกะหรี่ ต้มยำ แกงส้ม แกงป่า ปลาทอดนะคะ ต่างๆแล้วแต่เราจะเลือกทานเลย คุณภาพเขาก็สมราคานะ พี่กี้ก็จะสั่งแต่เมนูประจำส่วนใหญ่นะคะ ถ้านึกอะไรไม่ออกก็จะมาทานร้านนี้ละค่ะ อันนี้ดูภาพไปก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เมนูนะคะ อ่า กุ้งแม่น้ำเนี่ย จานเด็ดของเขาเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้สั่งนะคะทุกคน ไม่ได้ไป เอ่อ เจาะรายละเอียดที่เมนูของเขานะคะ มีเมนูของหวานด้วย แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะที่ชอบมากๆเลยคือปลากรายค่ะทุกคน ใครที่ชอบปลากรายนะคะ พี่กี้ชอบมากเลยผัดเผ็ดนะคะ เขาจะใส่ เอ่อ เป็นมะพร้าวลงไปด้วยอะค่ะ อันนี้เมนูปลาทอดนะคะ เป็นปลากระพงค่ะ อร่อยมากนะคะ มันไม่มันน่ะ แล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะ บางทีอะเราทานเป็น เอ่อ อะไรนะ ปลาทอดน้ำปลาแล้วมันจะเลี่ยนใช่ไหมคะ อันนี้ดอกขจรก็จะสั่งประจำเช่นเดียวกันนะคะ หิวทีไรก็ต้องนึกถึงร้านนี้ค่ะ ปลาหมึกทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบกุ้งทอดกระเทียมก็ได้เลย สุดท้ายนะคะ ก็ยังจะสั่งปลากรายอีกเมนูหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเขียวหวานนะคะ คือชอบจัดเลยนะทุกคนเอ่อสำหรับราคาเนี่ย บางคนก็ว่าราคาสูง แต่พี่กี้ว่ามันก็สมราคานะคะ ริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ ก็แนะนำไปกันได้ หาไม่ยากนะคะ จอดรถตรง ตรง ตลาดปากเกร็ดนะคะ ตรงยูเทิร์นเนี่ย ถ้าใครเอารถมาเนี่ย ก็จะมีที่จอดรถแบบเก็บเงินนะคะ พอจอดเสร็จเราก็เดินเข้าตลาดมาก็จะเห็นป้ายร้านเลยนะคะ อันนี้คือเวลาเปิดปิดของเขาเนี่ย จะ จะ เขาเปิด ปิดบ่ายๆอะค่ะ บ่ายสองบ่ายสามก็ปิดแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องลองดูรายละเอียดดูนะคะ อันนี้คือที่จอดรถค่ะ ถ้าเกิดเราเอารถไปจอดแบบนี้ก็สบายนะคะ จอดเสร็จก็เดินไปทางขวามือเนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็จะมี ขวามือตลาดนะคะเลี้ยวขวานิดนึงก็จะเห็นทางเข้าร้านเลยค่ะจะผ่านตรงที่เขาขายพวกปลาเอาไปปล่อยตรงนี้นะคะอ่ะจะมองเห็นร้านแล้วนะคะตรงศาลพระภูมิเนี่ยเราก็เดินเข้าไปได้เลยนะยังไงดูเวลาเปิดปิดด้วยนะคะใครเคยไปทานแล้วใครชอบร้านนี้ยังไงคอมเมนต์บอกพี่กี้ด้วยนะคะและใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช anel นี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะจะได้ไปทานของอร่อยๆค่ะคลิปนี้สวัสดีนะคะทุกคน